สวัสดีครับ วันนี้ครับกลางทุ่งพามากิน หนูครับ
เฮ้ยไปชชวนพ่อไอ้นนท์มาด้วย
สับหนู
พ่อไอ้นนท์กินเบียร์อยู่
เดี๋ยวจะผัดหนูครับวันนี้
พ่อเองนะ
ผัดข้างในบ้านนะจะผัดกลางทุ่งผัดกลางทุ่ง
เราผัดฮะ
ผัดนู่น
ไม่ผัดตรงนี้ไปโน่นเหรอถ่ายตรงนี้ก็ได้ไหมเหรอ
ได้ผัดตรงนี้ได้ไหมข้างนอกเลยอ้าวก็สวยดิ
ผัดตรงนี้ ไม่ใช่ผัดอะไรต่ออะไรไปเลยดีกว่ามั้งเราจะไปยุ่งตรงโน้นเลย
เออก็ได้ตรงนี้ก็ได้ในโล่งดีนะ
เดี๋ยวมันต้องเตรียมสถานที่นะ ตาสถานที่เอาอะไรนั่งอะนะ
เออ
โต๊ะน่ะ
จะไปดูฟางเปล่าหรือโต๊ะ
โต๊ะน่ะ
ฟางยืมเขาได้ฟางก้อนนะ
เนี่ย
เอาไปคืน
ยืมโต๊ะพี่ใหญ่ลินไหมนะเก้าอี้
ใหญ่เหมือเนี่ย
เออเนี่ยได้หมดเลยเออใหญ่หมดเลยแต่เราจะไปทำเขาพังนะ
สิบตัว นะครับ
ไม่ใช่ไปตีทุ่มกันแตก
แห้งๆหอม
นี่ครับต้องต้องย่างให้แห้งนะผัดแบบแห้งๆนี่
ๆอืมแห้งๆมันจะหอม
ครับลุงนนท์ครับลุงนนท์อันนี้อ่าหนูพุกครับ
แก
ไอ้เหลือนกนี่หว่าเนาะ
หนูพุกนี่ย่างเมื่อคืนเป็นไงครับ ดักหนู
โอ้ติดกระป๋องเบอร์ดี้ เอ้ย เข้ากงซะงั้น
เฮ้ยหามันก็กลิ้งไปไงวะกลงก็หายโอ้โห
โกงหาย
เจอมือดีซะแล้ว
พวก อืมผัด
อืม
ผัดหนูครับผม
สวยมากเลยออกแบบ
พี่เก๋ก็ออกเป็นก้อนนั้นด้วยโอ้โหพริกแก้วด้วยนะเผ็ดนะเนี่ยเอาหน่อยหน่อย
เบ ไงเอาอีกหน่อยไง นี่นะ
กับแก้มมันต้องเผ็ดดิไม่เผ็ดมันก็หมดเร็วดิ
หนูมันเยอะ
อ่าโอ้นี่ก็ เยอะนะ
ฮะยังไม่ร้อนเลยไม่แก๊สนะเนี่ย
นี่ครับ เชฟยอดครับ คนดีคนเดิมครับผม ผมใส่อะไรนะถึงจะอร่อยอะ
ผมใส่ใจครับ
<laughs> อ่าเข้าตาเลย
อืม
ผัดพริกแกงให้สุกนะครับ ถ้าไม่สุกมันจะเหม็นตุ มันจะเหม็นเหม็นเขียว นี่
ชูรสสองช้อน
พ่อใหญ่ชู
แล้วสองช้อน
พ่อใหญ่ชูครับนี่ครับ เครื่องปรุงเราก็พร้อม พี่ยอดก็ต้องผัดแบบปรุงพริกแกงก่อนนะ
รสดี อันนี้ใส่แค่ชูรสกับรสดีก่อน
อ๋อ
ชูรสรสดี พอพริกแกงมันเค็ม
อ๋อ
น่าจะเค็มแน่เลยฮะ
นิดหน่อยรู้มืออยู่แกงนะแฮทอะเฮ้ยแกงก็สุกแล้วครับ เดือดแล้วเดี๋ยวจะใส่หนูละนี่ครับหนูหนูที่เราสับไว้ครับ เยอะมาก สองโลมั้งเนี่ย
อืม
อื้อหือเทเลย
โอ้โหเว้ยมันถนัดดีวะ ความถาดดิ
คึม
เว้ยมันเยอะอันเนี่ย
สองโลอ่ะ
มันไม่ใช่มันจะกลับไอ้คนกระทะยากเลยเนี่ย
พอดีแหละ สวย
อื้อหือ
เออเออเออทีมงาน
โอ้โหแล้วตับไม่หั่นเลยนะ ชิ้นเบ้อเร่อนะ
อ้าวจองอ่ะ ทีเด็ดอ่ะ หนูเน้นๆ ใส่ลงไปครับ อืมสวยงามมากฝีมืออาจารย์ยอดครับ
อื้อหือ
ไม่ธรรมดาตัวนี้
คนอะไรวะเนี่ยอืม
สุดยอดดูอื้อหืออาจารย์ยอดได้มาถึงประรำพิธีเองแล้วอะต้องลงมือเองอะทะน้อยไปนิดนึงไง
ฮะนั่นเลยวะ
ทะน้อยไปหน่อย หนูสองโลนะสองโลกว่าได้ไหมพี่นนท์สองโล
อืมขนาดเล่นๆนะเนี่ย หาเล่นๆ
อื้อหือ
เกินคาด
หาเล่นเล่นๆหนูตีไงจะไปดักมา
หนูดัก
ดักบ่วงไง
ทั้งดักทั้งตี
โอ้โหเพื่อเพื่อผมเลยไง รอเลยไงโอ้นั่งแล้ว ไม่ไหวปวดหลัง
ตามจัด
อื้อสุดยอดเลยพี่ ดูดิ น่ากินมากครับ
คนยังไม่ได้เลย
ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องเราไว้เลยครับ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยอดครับผม อืมหน้าเขาหวาน ตาไม่ต้องนั่นแน่
ให้นอนมากูเขินแท้
เพื่อทีม
เขียวจะเขียวจะเหวยมานั่งคู่กันหน่อยเร็ว
เขียวเสวยเขียวเสวย
มานั่งคู่กันหน่อยเร็ว
เขียวเสวยวะ
โอ้โห นี่ก็เข้าคนเดียว มันก็คึมคนเดียว
ปรุงแล้วครับ เพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อย
โอ้โหลุง
ตัดนิดหน่อย ตัดหวานนิดนิดเอ่ออีกกริบกริบ
มันเก่งจริงๆนะถ้าเอายำม่วง
เออ
กลิ่นออกเลยนะ
กลิ่นหนูอะหรือกลิ่น
กลิ่นตัวนี่เนี่ย
กลิ่นตัว
แดดมันร้อน พักนี่ไม่ได้ถ่ายนานขึ้นกล้องกันนะ
เออ
อืม ขึ้นกล้อง
นี่ มองบน เลยชิมอีกครั้ง โอเคยังพี่
อืมปากมันยังไงไม่รู้กิน
ไปทำอะไรมาปากอะ
ยังงานผิด
ยอดใหม่เร็ว
เนี่ยหลงเนี่ย
อื้อหือดูชิมนะชิมหน่อยดิ
ไม่ใช่ตับคน
เนี่ย
ชิมนะยอด
นั่นแหละเนี่ยก็แล้วพอแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวบอกกัน
เอ๊ะคนจะชิมเนี่ยทำไมนะอืม
บอกหมดคำนั้นกลับบ้านเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมา เช้าค่อยมาใหม่
พริกไทยอ่อนครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนอื้อหือสุดยอดครับ ซอยใบมะกรูดนิดหน่อยครับ เพิ่มความหอม
นี่สวยน่าดูนี่
พริกอ่อน
สวยมากเลย
เพิ่มความหอมครับใบมะกรูดซอยอื้อหือสวยงามมาก
อืมจอยเหยื่อหยดเลยกูอืมหั่นกี่ใบวะล่ะ
สวยสวย
หั่นใบมะกรูดสองใบเอง หอมลื่นเลย
สวยสวย
อื้อหือ
อืมใส่กะเพราโจ๊ะเลยนะจบ
คนยากเลยทีนี้อื้อหือเยอะเงี้ยมันคนไม่ทันนะใต้ล่าง
เพราครับ จบแล้วใส่กะเพรา
กะเพราแดงหรือกะเพราเขียวเนี่ยยอด
ขาวแดง
อืมกะเพราแดงหอมแกง
แกร่งไงใบเบลอเลยนะแกยูเรียนะ
น่าจะยูเรียเยอะเนี่ยบาใบ ข้าวยูเรียเยอะไม่ได้นะ ไม่ค่อยได้เนื้อ
น่ากินมากเลยพี่
อืม
อื้อหือ
แต่ใกล้แล้วก็จะห้าโมงครึ่งแล้ว เมนูที่สองเหลืออีกสองเมนู
สองทุ่มอะเสร็จ
ไม่นานนักพอดีนะ
แขกมารอแล้ว
น่าจะ
แขกยังไม่นั่นเลย
เมนูไอ้ที่สี่น่าจะใส่บาตรเช้าอะดูแล้วอะ
แต่งตัวยังไม่เสร็จ
กินวันนี้ ใส่บาตรเช้า
นี่ห้าโมงแล้วมั้งเนี่ย
พอแล้ว
ได้สองเมนู
นี่การเตรียมกันด้วย
อืมผัดเสร็จแล้วครับ โอ้โห
บอกดิเจ๊เจ๊ยอด
หน้าตาน่ากิน
นี่เจยอด
วัน วันนี้ฝีมือเจ๊ยอดนะจ๊ะ
โอ้โห แน่นอน
เรียบร้อยครับ ผัดหนูครับ ฝีมือพี่ยอด
เอาจิบหายเข้าไปโน่นแล้ว
ไงพี่อืมร้อนๆครับผม ผัดหนูอื้อหือนี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
นี่
ผมทำเอง
อื้อหือ
ช้อนจาอะไรนะ
เดี๋ยวเอาอีกแล้วครับ ช้อนจา
อืม
ช้อนจาตักติดแต่ตับพี่แก้ว
ถอยหลังเหยียบโต๊ะไงท้อง
ดูครับ ย้อนมา ย้อนมา
โหมันจะใส่อะไรวะเนี่ยหม้อมือ ต้องเอาออกใส่หม้อเนี่ย
อื้อหือ
เป็นเป็นไงบ้างครับ
ร้อน
บอกไอ้เป่าก่อน
อร่อย
อย่าไหม้
สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเอาตรงไหน